ชาว Free Fire ต้องถูกใจสิ่งนี้กับแคมเปญโอวัลติน X Free Fire แคมเปญสุดปังที่กลับมาอีกครั้ง ปีที่แล้วเด็ดยังไง ปีนี้เด็ดกว่าโอวัลติน X Free Fire ซีซั่น2มาแล้ว จัดเต็มกว่าเดิมได้เวลาขิงยิ่งดื่มยิ่งเท่กันแล้ว ไปออกล่า 3 ไอเทมพิเศษ มาใหม่ไม่ซ้ำทุกเดือน 3 เดือน 3 ไอเทม ได้ตลอด 3 เดือนนี้ ตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ 30 เมษายน 2566 นี้เท่านั้น เริ่มด้วยไอเทมเด็ดสำหรับเดือนกุมภาพันธ์นี้ สกินสุดเท่ Sun Warrior ตัวตึงนักรบแห่งดวงอาทิตย์ ซึ่งบอกได้ว่าใครใส่แฟร์ต้องมีไว้ขิงเลย เท่สุดๆ ถ้าอยากได้ก็ง่ายๆเลย แค่ซื้อโอวัลตินลายพิเศษ Free Fire แล้วสแกน QR Code ด้านบนกล่อง เพื่อสะสมคะแนนไว้ล่าไอเทมที่หาไม่ได้จากที่ไหนแน่นอน วิธีการเข้าร่วมกิจกรรมง่ายๆ ซื้อโอวัลตินรุ่นพิเศษ Free Fire Limited Edition แบบนี้ และสแกน QR Code ที่หน้ากล่องเพื่อลงทะเบียนหรือแอดไลน์โอวัลติน UST TS คนที่ลงทะเบียนปีที่แล้วไม่ต้องกรอกข้อมูลใหม่นะ กดยืนยันเลย ถ้าไม่เคยกรอกข้อมูลหรือสมัครก็ทำตามขั้นตอนนี้ได้เลย ขั้นตอนที่ 1 กรอกเบอร์มือถือของเราใส่แล้วจะมีข้อความ SMS ที่ส่งรหัส OTP มาเพื่อยืนยันเบอร์มือถือของเรานั่นเอง จากนั้นเราก็กรอกรหัส OTP ลงในช่องสี่เหลี่ยมได้เลย ขั้นตอนที่ 2 ให้กรอกชื่อจริงตามบัตรประชาชน และให้ใส่ที่อยู่ของเราจะมีอำเภอและจังหวัดตามด้วยอายุในปัจจุบันของเรานั่นเอง กรอกที่อยู่ให้ถูกต้องด้วยนะ เพียงแค่นี้ก็เป็นขั้นตอนในการลงทะเบียนอย่างเสร็จสิ้น และเรายังสามารถสะสมคะแนนโดยคลิกเปิด QR code ที่ซ่อนอยู่ด้านบนกล่องตรงนี้เลย แล้วสแกนส่ง QR code 1 QR code เท่ากับ 1 คะแนน และเก็บ 2 คะแนนแลก 1 โอวัลตินบ็อกแล้วไปล่าไอเทมเด็ดใน Free Fire อย่าลืมเก็บชิ้นส่วนด้านบนกล่องเป็นหลักฐานด้วยนะ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook โอวัลตินไทยแลนด์หลังจากที่กินโอวัลตินลาย limited แล้วสแกน QR Code เก็บคะแนน แล้วสกิน Sun Warrior ก็อยู่ใกล้แค่เอื้อมมือ เนี่ย ผมเก็บแต้มเปิดกล่องจนได้สกิน Sun Warrior ตัวตึงนักรบแห่งดวงอาทิตย์ที่ limited มาก ๆ เฉพาะโอวัลติน X Free Fire ในช่วง 1 กุมภาพันธ์ จนถึงวันที่ 30 เมษายน 2565 เท่านั้น เขาบอกว่าชุดนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากตอนเกิดพายุสุริยะที่มักจะเกิดจากตรงจุดที่มืดมากในดวงอาทิตย์ ก่อนมีการสะสมพลังงานจนถึงขีดสุดเกิดเป็นกระแสอนุภาคพลังงานสูงที่พัดมาจากดวงอาทิตย์ จุดเด็ดของสกินนี้ก็คือชุดนักรบที่มีตาฟ้า และมีเอฟเฟกต์เรืองแสงนิดๆในตัวชุดด้วย โดดเด่นไม่เหมือนใครแน่นอน บอกได้เลยว่าเท่สุดๆ อย่างที่บอกว่าในการได้รับไอเทมของกิจกรรมนี้ก็คือ ต้องใช้ 2 คะแนน หรือซื้อโอวัลติน 2 กล่อง ก็จะสามารถเปิดโอวัลตินบล็อก 1 กล่อง เพื่อที่จะแลกไอเทมในเกมได้ พิเศษมากๆสำหรับใครที่อยากได้สกิน Sun Warrior พอแลกโอวัลตินบล็อกทุก 7 กล่อง พอถึงกล่องที่ 8 เราก็จะได้รับ Golden Box ซึ่งเปิดแลกของรางวัลปุ๊บก็จะได้ชิ้นส่วนจากสกิน Sun Warrior สุดเท่ตัวนี้ 1 ชิ้นแน่นอน ซึ่งก็จะมีหมวกหน้าตาเสื้อกางเกงและรองเท้ากล่องทองแบบนี้รับรองไม่มีเกลือแน่นอน ดังนั้นถ้าใครซื้อโอวัลติน 80 กล่องก็เท่ากับเปิดโอวัลตินบล็อกครบ 40 กล่อง ก็จะได้รับ skin ครบชุดแบบนี้ไปเลย หรือคิดง่ายๆ กินโอวัลตินลาย limited วันละ 2 กล่องเดือนกว่าๆก็จะได้ครบชุดแล้ว ขอย้ำนะครับ แลกก่อนได้เท่ก่อน ช้าแล้วอดเท่ไม่มีไว้ขิง ไม่รู้ด้วยนะ <laughs> ยังไม่หมดแค่นี้ เดือนมีนาคมและเดือนเมษายนยังมีไอเทมให้รอติดตามอีก เดือนหน้ามีนาคมบอกใบให้นิดนึงว่าหันหลังยังรู้ว่าขิงคืออะไรต้องติดตาม และเดือนเมษาก็เท่ไม่แพ้กัน กับการบล็อกกระสุนแบบขิงๆ บอกได้แค่นี้แหละครับ อย่าลืมนะครับ ตามเก็บให้ครบ 3 ไอเทมพิเศษ เริ่มล่า skin สุดเท่ Sun Warrior ได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 30 เมษายน 2566 เท่านั้น ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Ovaltine Thailand นะครับ ปืนอัพเวลทอมสันซึ่งจะบอกได้เลยนะครับผมว่าปืนอัพเลเวลมารอบนี้เนี่ยก็จะมาในรูปแบบ SMG นั่นเองเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูโมเดลของเขานะครับว่ามีอะไรบ้างนะซึ่งโมเดลของเขาเนี่ยเรากดเข้ามาก็จะมีท่าเปิดตัวมาแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีท่าทางพิเศษซึ่งจะไม่บอกนะครับว่าเป็นยังไงนะก็เห็นกันอยู่ <laughs> แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์เวลาสังหารนะครับก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะโอเคแล้วก็จะเป็นเอฟเฟกต์ปะทะนะฮะแล้วก็เอฟเฟกต์ยิงประมาณนี้แล้วก็แถบชื่อสังหารนะครับเวลายิงศัตรูตายหรือว่ายิงฝ่ายตรงข้ามตายก็จะมีแถบชื่อสังหารขึ้นมาแบบนี้เลย ในการอัปเดตสถานะนะครับซึ่งเขาเนี่ยก็จะอัปเดตขึ้นมาเป็นค่าสถานะปืนบวก damage 1อัตราการยิง2แล้วก็ความเร็ว reload 1นั่นเองแล้วก็ปลดล็อก ability นะครับเวลาเราไปยิงคนเนี่ยเขาก็จะบอกว่ายิงกระสุน8นัดต่อเนื่องและจะยิงศัตรูอีกครั้งภายในระยะที่กำหนดเพื่อสร้างความเสียหายเพิ่มนั่นเองเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็น ability ของเขานั่นเองนะเดี๋ยววันนี้นะครับพี่เนี่ยก็จะมาทำการสุ่มปืนทอมสันอัพเลเวลนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะเลือกของออกก่อน2ชิ้นอันนี้ก็มีแล้วนะครับซึ่งก็จะเป็น airboard นั่นเองแล้วก็เลือกอะไรดีนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคิดก่อนอ่ะตัวนี้ก็เลยก็แล้วกันนะโอเคเดี๋ยวก็จะทำการหมุนเลยนะครับก็จะหมุนเร็วๆหน่อยนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าปืนทอมสันกระบอกนี้จะหมดกี่เพชรนะฮะทุกคนโอเคเริ่มทำการหมุนกันเลยกดไปรัวๆเลยนะครับอันนี้9เพชรนะมารอบที่2 29เพชรฮะ รอบที่3ฮะ49เพชรรอบที่4ก็19เพชรฮะ โอ้โหน่าจะหมดตู้แล้วดูทรงแล้ว <laughs> รอบที่599เพชรฮะ รอบที่6 299เพชรฮะรอบที่7 399เพชรนะครับ เฮ้ยมาแล้วทุกคนอะไรมาโอ้โหดีใจหมดนึกว่าปืนทอมสันอัพเลเวล7มาทุกคนแต่ว่าก็ไม่ใช่นะเป็นกล่องศพมาแทน <laughs> โอ้โหทุกคนจะบอกได้เลยนะครับว่าปาไปหมดตู้จริงๆเลยนะ โอเคทำการซื้อเลยนะครับนี่เราก็ได้ปืนทอมสันอัพเลเวลมาแล้ว ขั้นตอนต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไปทำการอัพเลเวลปืนทอมสันนะครับผมให้ขึ้นถึงเลเวล7นะซึ่งเวลาที่เราอัพถึงเลเวล7นะครับเราเนี่ยก็จะได้ท่าทางสุดพิเศษมาด้วยนะครับนี่เลยนะซึ่งก็จะเป็นท่าทางปืนทอมสันนะฮะเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะไปทำการซื้อโทเค็นนะครับแล้วก็จะมาอัพเลเวลปืนทอมสันขึ้นนั่นเองเลยนะโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะทำการซื้อไป99กล่องเลยนะครับนี่เลยนะทั้งหมดก็ 4,250 เพชรนั่นเองเลยนะครับผมซื้อเลยนะครับผมนี่เลยนะเปิดไปแต่ไม่รู้ว่าซื้อโทเค็นถูกหรือเปล่านะ <laughs> ถ้าซื้อผิดนี่มีเฮเลยนะจริงๆ ผมเนี่ยก็จะซื้อโทเค็นไป99กล่อง3รอบนั่นเองเลยนะครับทุกคนซึ่งก็จะเป็นรอบละ 4,000 กว่าเพชรนั่นเองเลยนะครับทำการเปิดไปเลย เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะซื้ออีกรอบหนึ่งนะครับผมนี่เลยนะทั้งหมดเนี่ยก็จะซื้อโทเค็นอยู่99กล่องนะครับ3รอบนั่นเองเลยนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะมาเริ่มอัพเลเวลเลยนะครับนี่เลยนะเลื่อนขั้นไปเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นขั้นเลเวล2นะครับแล้วก็เลเวล3นะโอเค แล้วก็เลเวล4นะครับผม มาเลเวล5ฮะ ไปต่อเลเวล6ครับผม แล้วก็ไปต่อเลเวล7ฮะ นี่เป็นไงล่ะทุกคนได้ท่าทางมาด้วยนะครับโคตรเฟี้ยวเลย <laughs> นี่เลยนะครับก็จะเหลือโทเค็นอยู่ที่67โทเค็นนั่นเองเลยนะครับซึ่งก็จะมีโทเค็นที่เกินมา67อันนั่นเองเลยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าเราเนี่ยยังสามารถแปลงเป็นกล่องแบบนี้ได้นะครับเพื่อจะไปหลอมเป็นโทเค็นปืนอัพเลเวล7กระบอกอื่นนั่นเองเลยนะครับทุกคน นี่ก็จะเท่ประมาณนี้เลยนะเดี๋ยวเรามาลองดูท่าทางกันก่อนเลยนะครับซึ่งก็ประมาณนี้เลยนะก็จะเป็นท่าทางปืนทอมสันอัพเลเวล7นะครับแต่ก็น่าเสียดายนะครับที่ไม่มีพื้นหลังนั่นเองเลยนะปกติแล้วเนี่ยปืนอัพเลเวล7ทุกกระบอกนะครับจะมีพื้นหลังสีดำนะครับเวลาเราเนี่ยกดท่าทางนั่นเองเลยนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเราเนี่ยก็ไม่ได้ที่จะแบบว่ามาโชว์ act ที่แบบหน้าล็อบบี้อย่างเดียวนะครับเพราะเราเนี่ยก็จะไป act ในย่านคนชินหรือโซนฟรีสไตล์บ้างอะไรประมาณนี้มันก็จะไม่มีพื้นหลังขึ้นอยู่แล้วแหละรวมๆแล้วนะที่ผมสุ่มมาแล้วก็รวมโทเค็นทั้งหมดนะครับที่ใช้อัพเป็นปืนเลเวล7นะครับก็จะหมดเพชรไปอยู่ที่ประมาณ 14,432 เพชรนั่นเองเลยนะครับ หรือจะตีเป็นเงินจริงนะครับก็จะหมดไปอยู่ประมาณ 4,000 กว่าบาทนั่นเองเลยนะฮะวันนี้ผมเนี่ยก็มาสุ่มให้ทุกคนได้ดูนะครับแต่ก็น่าเสียดายนะที่ไม่ได้มาเล่นให้ดูนั่นเองเลยนะครับแต่ยังไงนะครับก็เอาไว้ในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะมาเล่นให้ดูนั่นเองเลยนะฮะวันนี้ผมเนี่ยก็ขอมาสุ่มให้ดูแทนนะว่าหมดกี่เพชรนะครับเผื่อทุกคนอยากได้นะครับผมก็เลยมาสุ่มให้ทุกคนดูนั่นเองเลยนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมเนี่ยก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะมาเล่นให้ดูแน่นอนนะครับก็ไว้เจอกันใหม่เลยนะครับทุกคนโอเคบ๊ายบายครับผม